ต้องทำแบบนี้ ต้องความร่มเย็น
ทำแบบนี้แบบไหน
นี่แบบนี้แหละสร้างป่านี่แหละหายใจก็สะดวกสบาย อากาศก็บริสุทธิ์ ถ้าเราไปกางเต็นท์แล้วก็ปลูกต้นไม้ ถ้าแดดมาเราจะวิ่งเข้าไหนเข้าร่มไหน
ก็ต้องเข้าต้นไม้แหละเนาะ
ฮะ ทำไมไม่เข้าเต็นท์ล่ะ
<laughs>
ก็นี่แหละให้คิดให้คิดเราจะปลูกต้นไม้
ไปพาไปดูฝั่งนู้น มีอีก
มีของดีนำเสนออีกเนาะ
มีของยังมีอีกเยอะแยะเหลือเกิน
ไม่รู้ใครที่ถามมานั่นเขาบอกพิกัดเขาบอกว่านี่ อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี้ <laughs> ที่นี้คือที่ไหน
โคกหนองนา นี่ไง สวยไหม
นี่ฝั่งนี้
ได้รับมาในสงฆ์มาจากบ้านหนองฮะ บ้านไม้เขาบริจาคมาเขาให้มา
นี่เขาเรียกต้นอะไรดอกสีเหลืองๆเนี่ย
เหลืองปิยาธร
เหลืองปริยาพร
นี่แหละเหลืองปิยาธรประจำในหลวงรัชกาลที่
โอ้
9
สวยงาม นี่อยู่ต้น
เป็นต้นไม้มงคลของพ่อหลวงร9
อยู่ข้างหน้าสวนเลย เป็นสิริมงคล
ก็นั่นไงไอ้เราที่ว่าไงต้นไม้มงคลกันนั่นซิมก็เป็นมงคลแล้วก็ไอ้มะยม
มะยมทับทิม ทะลุไปนี่ก็เจอทุ่งนา ทำนา
ทำทั้งนาทำทั้งสวนทำทั้ง
ทำทั้งนาทำทั้งสวน
เกษตรพอเพียงแต่ไม่เพียงพอ
<laughs>
เป็นยังไงทำไมมันจึงไม่เพียงพอ คนเขาไปคิดอย่างนั้นมันก็ไม่เพียงพอ การเพียงพอมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราพอ นั่นก็พอเพียง นั่นขนาดนาแล้งเนี่ยมันออกลูกนี่
อ๋ออะไรนั่นอแนบภา
มักบวบมักบวบ
ษากวย
ตะกวยก็อนูงเนี่ย
อนง
<laughs> ไอ้ภาษา
<laughs>
โอ้สองลูกสามลูกได้นะ
โอ้เยอะอยู่ได้นะเนาะ
เดี๋ยวอีก 2-3 วันมันก็โตนี่ไม้แดง อันนี้นี่ มันแย่งอาหารกันไหมไม่เห็นมันแย่งอ่ะมันก็คุยกันนี่ พี่ได้ก็แบ่งให้น้อง น้องได้ก็แบ่ง ไป มันทะเลาะกันไหม ไม่มีทะเลาะแต่คน
ไม่มีทะเลาะกันไห
นี่ ถ้าคนทะเลาะกัน
นไปดูกล้วยตานีมาหน่อยไหม
นี่ไม่ดูป่ะ
โอ้ดู
สวยไหมสวยไหมนี่
สวยงามนะนี่ ดอกอัญชันของเรา
นั่นขนาดนาแล้งไง
<laughs> ขนาดหน้าแรงนะนี่
อันนี้จะ เขาเรียกมะม่วงสีทองบ่นี่เรายังนี่ของพช
ม่วงน้ำดอกไม้สีทองบ่
เราคิดว่างานพชเอามาให้นี่นะ เพราะว่าเป็น
นี่ ลูกเขาอยู่ตรงนั้น
ก็นี่ไง สองลูก
นี่
ปลา มะม่วงสีทองไอ้ดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง
เราก็
เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนมันถึงจะรู้
เรารอดูไปเรื่อยๆ แต่เขียนว่าต้นนั้นมันสุกแล้ว
ต้นนั้นเราไม่ได้ไปดูมันดกไหมต้นนู้น
ดกสิ
ปีที่แล้วก็ดก
นี่มองไปหนึ่ง
มองไป
เรียงเรียงเลยโน่น
ก็เห็นอยู่ แต่มันแอบอยู่ มันแอบต้นกล้วย
เอามันเกื้อกูลกัน นี่ดูของสวยงาม
นี่
นี่ไง
ก็โดน เพื่อนเขากินไปนิดนึงแหละวันนั้น <laughs> แต่ว่าก็กำลัง ดก อันนี้ดอกใหญ่
อันนี้ นำเสนอ
<laughs>
กล้วยตานี ปลายหวีเหี่ยว ทำไงจึงว่าไอ้ปลายหวีเหี่ยว ดู <laughs> กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว นี่หวีไปนี่หวีมา
ในดอกนั้นที่มันออกมาทางไหน
นี่ไง
ออกไหมนี่
นี่ไงออกแล้ว
นี่ <laughs> ไอที่ อันนั้นนั่นวันนั้นน่ะ ในอันนั้นปลีกล้วยล่ะ
ไม่ใช่วัวกินไปแล้ว <laughs>
<laughs>
ถ้าเรามาตัดใบออก เพราะใครอยากได้พันธุ์เอาไปปลูกเอานะนี่ไปกล้วยไป
เอา
เป็นกล้วยมงคลนั่นเองกล้วย
อ๋อเอาลูก
อย่าไปคิดว่ากลัวผี
<laughs>
<laughs> ได้คิดได้ชื่อว่าตอนนี้ก็กลัวแล้ว มันไม่ นี่ สวยๆนี่
อ๋อนั่นน่ะ
มันขุดเอาไปปลูก
มีลูกสวยๆอยู่ด้วย
ทำ
นี่ไหนไปซูมหน่อยลูกมัน นี่ลูกอยู่ตรงนี้สวยๆนี่
ลูกกล้วยลูกกล้วย
ไหนจะพาไปทางไหนอีก
นี่มาดูต้นไม้นี่ขนาด ไม่เท่าไหร่มันโตแล้วเนาะ โอ้ เราได้ชมแบบนี้เราก็มีกำลังใจ ปริศนาฟื้
ปริศนาฟื้น
นชีพขึ้นมาแล้ว กันเกลา
ปริศนา กันเกลา นี่มีแต่ ถ้าโตไปนี่มีแต่คนต้องการนะนี่ต้นนี้นี่
เนี่ย ต้นกันเกลานี่ฟอร์มสวยอีก
ไม้หอมบ่ ไม้หอมบ่ต้นกันเกลานี่
ดอกดี
ไม้ดอก
เป็นไม้มงคลดี
ดอกสีอะไร
ต้นนี้เราไม่รู้แต่ต้นที่พระอาจารย์ขอนั้นดอกสีเหลืองดอกสวยด้วย
อืม
มันจะมีหลายชนิดนะสีแดงก็มีสีเหลืองก็มี ดอกสีขาวก็มีนะมันมีหลาย
วันนี้เราไม่ได้เอาไมค์มามันจะได้ยินไหมนี่พูดดังๆก็แล้วกันตาดวน
นี่กันเปล่า
กันเกลา
อันนี้หมากแซว
หมักไหน
นี่
โอ้ ที่ว่าเปรี้ยวๆนั่นนะ
ที่เขาไป
อ๋อนี่
ดองไปทำส้ม นี่ก็หมากแซว
อ๋อนี่ต้นนี้ใหญ่แล้วนี่
ต้นหมากแซวมันนี่ต้นใหญ่มันก็เริ่มจะออกลูกแล้วต้นหมากแซวเราปลูกเยอะนี่ก็กันเกลา
อ๋อนี่ก็กันเกลาเหมือนกัน
กันเกลาหรือต้นมันป่าเป็นไม้มงคลอันนี้ก็หมากแซว อันนี้ก็หมากแซว
จะได้กินแล้วบ่นี่
ถ้ามันออกลูกมันก็ได้กินเนาะ
หมักแซว
ถ้าเราไม่กินเราก็กินกล้วยไปก่อน นี่กินไข่ก่อนก็ได้นี่บักติ้ว
<laughs> กิน อ๋อ
มีไข่ด้วยเนาะ
โอ้นน ไข่มดแดงก็มีเขาก็มาอาศัยอยู่โน่น
บักติ้ว
ไข่มดแดง
นี่ โอ้หน่อไม้ยังมาขึ้นเลย นี่นานขนาดนาแรงนะ
<laughs> ไม่อดไม่อยาก
นี่ไม้แดงเราก็สวยแล้วนี่โตเร็วอีกนี่ นั้นก็สวยโตเร็ว นี่ เผลอแป๊บเดียวเองโอ้ยเราทำอะไรนี่เผลอแป๊บเดียวมันก็โตแล้ว นั่นไม้พยุง
ไม้โอ้ไม้พยุงมัน
โตเร็วเนาะ
โตเร็วมากเลยเนี่ย
เผลอแป๊บเดียวเอง นี่แหละถ้าเราลงมือทำ ต้นไม้โตเร็วคือ <laughs> เราปลูกเร็ว ยิ่งปลูกเร็วยิ่งโตเร็ว
ยิ่งปลูกแล้วโอ้ใช่ใช่ใช่
แล้วเราอย่าไปคิดว่าจะปลูก
ถูกต้องแก อืม
จะปลูกจะอยู่นั่นจะไปจะมาเลย
ปลูกเร็วก็โตเร็วถูกต้อง
เพราะว่าไอ้ต้นไม้มันทำงาน ไม่รับหยุดไม่ได้หย่อนไม่ได้พักผ่อนเลยนะ ต้นไม้ยังทำงานตลอด24 ชั่วโมง
อืม
ไม่เหมือนคน
คนยังมีนอนเวลาพักผ่อนเนาะ
ต้นไม้ก็ขอให้เรา ฝังลงดินปุ๊บเขาทำงานเลยเริ่มทำงานเลย
ไหนมีไม้อะไรแปลกๆอีก
นี่มี หน่อไผ่ที่ เราไม่เคยเห็นออก
ไผ่ก็มี
ไม่เคยเห็นเขาออกไอ้ฤดูนี้
อ๋อ
เกิดความมาชมมันออกฤดูนี้เราก็ปลูกไผ่ นี่
ไหน
นี่สร้างมอนสร้างมอน
ซากมอน
นี่ไง นี่ออกขึ้นมาอีกแล้ว
อ๋อ
นี่ขึ้นมาอีกแล้ว
เขาไม่ปกติเขาไม่ออกฤดูนี้บ่
มีแต่ออกดูฝนนี่ตัวนี้ไปริ้วเลยนี่ตัวนี้
โอ้อันนั้นสูงแล้วนะ
นี่ก็ออกอีกเดี๋ยวก็ออกมาเต็ม ออก <laughs> อันนี้มะม่วงอะไรไม่รู้เลย อันนี้กำแพงนอกจะมีพยุงมีมะม่วงมีพยุงมี
อันนี้
สารพัดต้นไม้
ติด ข้างทาง
คือเราทำกำแพงไง กำแพงดอกไม้ไอ้กำแพงต้นไม้
มะม่วงอยู่ข้างกำแพงนี่จะเหลือไหมนี่
ฝั่งโน้นก็ ช่าง
<laughs> ฝั่งนู้นก็ช่างใช่ไหมก็แบ่งๆกันไป
แบ่งๆกันไป
แบ่งๆกันกิน
ทำบุญทำทานบ้างนี่มะม่วงใบเล็กๆแบบนี้นี่
เออเนาะ
สงสัยจะเป็น
สวยนะนี่ทำไมไม่มีแบบเพลี้ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เขียวเสวย สงสัยจะเป็นเขียวเสวยเขียวเสวยนี่แหละอันนี้จะเป็นมักมี่หรือขนุนหรือทุเรียนนะ
สวยงาม
นี่ถ้าคน
<laughs> ทุเรียนอะไรนะทุเรียน
<laughs> ทุเรียนภาคอีสานทุเรียน
ทุเรียนภาคอีสาน
นี่เราก็ปลูก เหลือแป๊บเดียวเองนึกว่าจะเขาว่าผมจะได้กินหรือ นี่ก็ แป๊บเดียวมันก็ได้กินแล้วยังไม่ตายเลยนี่ต่อยอดวุบวับวุบวับนี่
อันนี้โอ้ทางนี้เขานึกว่าเขาจะมีเพลี้ยมีอะไรเนาะไม่มีนะ สวยเลยนะ
เพราะว่า เขาได้น้ำมันซึมมามันก็ได้อันนี้ เราก็ไปแสวงมาปลูกเหมือนกันนี่
อันนี้อะไรเนี่ย
ต้นมหาด <laughs> โน่นเราปลูก
ต้นมหาดเออนั่นแหละ เนี่ยหายากแล้วเนี่ย
โน่นเราปลูกอยู่ตรงโน้นด้วย
ต้องปลูกไว้นะต้นมหาด เนี่ยหนูกำลังจะถามว่าตาดวนมีไหมต้นมหาดเนี่ย
นี่
ที่บ้านที่อยู่สี่แยกน่ะที่บ้านหนูน่ะ
เขาขึ้นรถไฟเขาไม่ตกขบวนหรอกรุ่นนี้
<laughs>
เราซื้อตั๋วไว้แล้ว
โอ้ยสมัยแต่ก่อนลูกมันตกมาป๊อแปะป๊อแปะ ก็บี้เอาเม็ดมัน
นี่เดียว
ไปคั่วกิน
นู่นอยู่ทางโน้นอีกต้นหนึ่งแล้วก็ปลูกแถวแถวนี้แต่มัน ไม่ค่อยอยากอยู่แต่พวกนี้เราไม่อยาก
มันปลูกยากไหมต้นมหาดเนี่ย
มันอยู่ มันก็ไม่เห็นมันยากเราไปจิ้มมานะนี่ไม่ได้ไปซื้อมานะ
<laughs> ก็ขุดหลุมแล้วก็ อันนั้น เอาต้นมหาดลงแล้วก็ปลูก
ไม่ถึง10 นาที
<laughs> ไม่ถึง10 นาที
วันนี้ก็ไม่ถึง10 นาทีนี่พยอม
อ๋อต้นพยอม
สวยแล้วนะ พยอมมีเป็นแถวเลย
เนี่ย เยอะไหมพยอมเนี่ย
เยอะที่เป็นสิบสิบต้น
นี่คือต้นพยอม
อยู่แถวนี้ก็เป็นเกือบสิบแล้ว
เราไม่ค่อยได้ยินต้นพยอม
ก็นั่นไง
อ๋อที่หอมหอมนั่นบอก
ดอกหอม
ดอกหอมหอมตอนกลางคืน
โน่น โน่น โน่นด้วย
มันชอบมากเลยดอกกลิ่นดอกพยอมน่ะ
นี่ก็ดอกพยอม บอกว่าคนนี้นี่ ไอ้คนแก่ๆห่างๆนี่เขาไม่ตกขบวน
<laughs>
<laughs> เขาไม่ยอมตกขบวน ยังไงเขาไม่ยอมตกขบวนหรอก เราแสวงหาเพราะว่ายังไงนี่ มะม่วงนี่ส่วนมากเขาไม่ชอบอยู่ในร่ม
อืมเขาจะชอบแดด
เห็นไหมมัน มันจบแสงแดดอันนี้เราปล่อยให้
พอมันขึ้นแล้วก็เลยปล่อยให้เขาขึ้นไป
ขึ้นอะไรเราก็ปลูก
ตรง นั่นแหละ มันก็ แต่เขาคงจะสวยอยู่ดอก
เดี๋ยว นี่ก็พยอมนะนี่ไปสวยเลย
นี่ก็พยอมเหมือนกัน โตช้าไหมพยอม
มันก็ไม่ช้านะนี่เราตั้งตัวได้แล้วก็จวดไง
เราจะรอ ดอกมัน <laughs>
นู่นแถวฝั่งโน้นนู่น อันนี้ แม่มันมี3 ชนิดเลยนี่
โอ้อยู่ด้วยกันสามอย่าง
<laughs> สามอย่าง นี่พยอมยอมอยู่กับมะพร้าว อันนี้พยุงยังไม่ได้แต่งเลยเราก็แต่ง หน้าฝนก่อนแต่งออก เหลือไว้ที่ต้นนี้เหลือไว้ที่ต้นนี้ นี่เอาออก ตอนนี้ประดู
ประดู อ๋อนี่ประดู ไอเหมือนต้นคูนนะ
ไม่ใช่ประดูนี่เป็นประดูป่า
ไม่มันใบมันคล้ายๆ
คล้ายๆบอก
อืมคล้ายได้เนี่ย
นี่ พระเอก
ต้นแดง
ไม้แดง
โอ้ต้นนี้ใหญ่
นู่น
อ๋อต้นนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
แต่ตัวนี้น้องเล็ก
โอ้แดงสมชื่อจริงๆเนาะ
นี่น้องเล็ก เรียกกันไป
<laughs> ต้นอันนั้นต้นอะไรนะ
ยางนาดิ
ยางนา
ปลูกพร้อมๆกันแต่มันแย่ง เดี๋ยวให้เขาโดนแสงบ้าง พวกข้างล่างเขาไม่โดนแสง เราก็ไม่ได้กินอาหารเพราะว่าเขาใช้ใบปรุง มะม่วง
มะม่วง ยังไม่รู้พันธุ์อะไรต้องให้ลูกมันออกก่อน <laughs> ต้องให้มันออกลูกก่อน อันนี้อะไร
มะปราง
มะปรางอ๋อมะปรางก็มีเนี่ยโอ้ใบมัน
โน่น
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะเราเคยกินแต่ลูกมัน
คล้ายๆคล้ายๆใบมะม่วงนั่นแหละแต่มันเล็กกว่า อันนี้ก็พยอม
ตรงนี้
สู้ๆเขานะ
สู้เขานะพยอมตรงนี้เขาก็ได้แดดอยู่ตัวนี่ตรงนี้
อันนี้ก็หญ้าหวาย
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็หญ้าหวาย
สวยงามมากเลยหญ้านี่
หญ้าก็ให้มันคลุมดินเดี๋ยวก็ค่อย ตัด ค่อยเป็นค่อยไป ตอนนี้ก็ ดินยังไม่ค่อยได้เท่าไรเลยมีแต่ของหวาน
ของหวานเต็มเลย
<laughs> ของหวานนั้นน่าจะมีคนมาเอาไปปลูกก็เขาไม่มาเอาเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะก็ขึ้นแล้วน่ะ
เนี่ยเป็นปุ๋ยก็ขึ้นแล้วไง ตัวนี้ก็
วางไว้เดี๋ยวเขาก็ อันขึ้นอีก
ใช่ มันขึ้นอยู่ที่ในกอ
นี่ไงกอเขาขึ้นนี่
มันขึ้นอยู่ที่ในกอ
เอาวางอย่างนี้เขาไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นเพราะว่าเขาไม่ติดดิน
อืมอ๋อถ้า เอาดิน
ต้องฝังดินต้องกลบดิน นี่แถวนี้เราเพาะหมากพาราหมดเลยนั่น
อืมหมาก หมากมีหมากมีเหมือนกัน
หมากมีหมากพารา
นี่
อันนี้ต้นสักเขา ถ้าคนไม่ชอบ ชอบอยู่ร่มนี้สักไม่ค่อยจะให้ร่มเงาเพราะว่าเป็นไม้ผลัดใบ
อืม
ถึงเวลาฤดูกาลเขาก็ผลัดใบ เดี๋ยวนี้เริ่มมาแล้วใบเริ่มมาแล้ว
ใบเริ่มมาแล้วตัวนี้
เริ่มมาแล้ว
ที่ว่าใบใหญ่ๆนั่นนะ
ก็โน่นไงนะนนต้นข้างหลังโน่นเริ่มมีใบแล้ว โน่นฝั่งโน้น
โอ้โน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 
ก็เฮิงละหางแล้วเพราะว่ามันผลัดใบ
ระเฮิงระหางคืออะไรแปลด้วย
<laughs> พูดเองจะไม่รู้เรื่อง
<laughs>
นี่แบบนี้นี่เขาเรียกระเฮิงระหางเหรอ
ระเฮิงระหาง
นี่ใบเริ่มมาแล้ว นี่ต้นมะปราง นี่ปาง นี่มะปราง อันนี้มะกล้วย
นี่มะปราง
อันนี้ก็ต้นดู
กรอบแกรบกรอบแกรบ
ก็แปรปรุงจะของหวาน
ของหวาน อ้อย
ต้นนี้อะไรนี่
ไหนต้นวาสนายังอยู่บ่เอาไม่อยู่แล้วตัวต้นอะไรนะที่อยู่บนเนินนี้น่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
มาใหม่อีกแล้ว
ไปเที่ยวแล้วเหรอ
จำปีมาแล้ว
เอาจำปีมาไว้ นี่ แต่ก่อนมันเป็น ต้นวาสนาอยู่บนเนินเอานี่ดิอะไรนี่
นั่นแหละ
ละนองระแนงอยู่นี่
<laughs>
<laughs> นี่
เขายังไม่ต้นยังไม่สมบูรณ์
แก่หรือยังนี่
ชิมดูดิ
<laughs>
พูดถึงเรื่องทนนี่ ต้นนี้ทนที่สุดเลย จะแห้งแล้งอะไรเขา เราก็ว่าแต่เขาไปเขาแล้ว
อันนั้นอะไรนะลิ้นฟ้า
ดินฟ้า
ต้องมีลิ้นฟ้าเพราะว่าเป็น อันนั้นเป็นยา
เห็น ดินฟ้ามีเยอะนู้นแถวนั้นแถวนั้นมีเห็นมั้ย
เราชอบเอาไปกินกับส้มตำ หรือจะเอาไป เผาแล้วก็กินกับป่น เอาทำไมมันอันนั้นลงไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้
หืม
นี่นะ มันแคบลงบ่ มันเสาะบ่น้ำมันเสาะบ่
กระนามันเยอะ ปลาดีมันเล่น
ปลามันอันนั้น
ปลามันออกมาเล่นมันก็ค่อย ดู นี่ก็สุดแล้วเนี่ยใครจะเอาก็เอาเลย
คลอง คลอง
นี่สุดแล้ว
อันนี้อะไรนี่ทำไมเป็นอย่างนี้
นี่สุดแล้วนี่
อ๋อเอา
เพราะว่าไป
ปลี ปลีกล้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแกง
เพราะว่าไอ้ ลากเขาไปไกลไม่ได้เนาะ
วันนั้นว่าจะหมกก็ไม่ได้หมกกับแกงแทน
อันนี้ก็พยุง
พยุงพยุง
นี่เราว่าไปเขาแล้วแต่แท้เขา
ยังอยู่ใช่ไหม
มาทิ้งใบเฉยๆ
นี่ ยังอยู่อยู่ยังรอด
อันนี้กี่หวีนี่ ฮะ
อู้อันนี้เยอะนะนี่ อันนี้ก็สวยงามอยู่นี่ โน่นด้วยโน่นโน่นโน่น ไหนกล้วยหอมตรงนั้นเอาไปแล้วบอก
ก็โน่นไงอยู่
ข้างหน้านะ
เราดูสวนคนอื่นกับสวนเราแล้วมัน สวนเขามีแต่ความโล่งโถงนะถ้าสวนเราก็ต้อง แน่นนะ ดีที่สุด
นั่น ให้มันรกๆไว้
ลกไว้ดีที่สุด เพราะมันได้คลุมดินเรา
นี่ใบไปไหนหมด
ไปดูสวนคนอื่นโอ้โล่ง
มีแต่ลูกโอ้นี่หมากสีดา <laughs> บ้านเราเขาว่าหมากสีดา
ๆก็นี่ไงเราย้ายสารเก็บเมื่อวานถุงหนึ่ง
ไหน สมพ่อแล้วเรา ว่าเรามอ
เราเก็บไป นี่
งเฉยๆ
เขาเป็นไม้โตใช้ชนิดหนึ่งก็ถ้า ตั้งตัวได้นี่ก็เขาเจ้าเลยน่ะ
อันนี้อะไรนี่
ต้นจิก
ต้นจิก ต้นจิกก็มี
ต้นกระโดดน้ำ กระโดดน้ำแต่ภาษาต้นไม้เขาเรียกจิกเงินจิกทองอะนะ
จิกเงินจิกทอง
โอ้ดอกสวยเด้อดอกระยา
อย่าลืมไปจิกมาเด้อจิกเงินจิกทองนะ
นี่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 
โอ้นี่นี่นี่มีหน่วยแล้วเนี่ยโอ้นี่หน่วยมัน โชว์หน่อย
เวลามันออกดอกสวย
มันจะเห็นไหมล่ะ อ๋อนี่
นี่ไง
นี่กล้วยหอมมานี่
นี่เราปลูกไว้ตรงนี้3 ต้น นั่นหล่นระบอเนี่ย
อันนี้ก็จิกเหมือนกัน
นั่นมันหล่นระบออยู่ในดิน
ไหน
โน้ทับทิม
โอ้นนทับทิมก็มี ทับทิมต้นเตี้ยๆเองนะไปดูทับทิมหน่อย
ไม่ใช่มันหล่นระบอ
มันยังไม่หล่นดอก นี่ต้นทับทิมเขาต้นเตี้ยๆก็
นาแรง นาแรงไอ
ออกลูก
อันนี้นาแรงไอ เขาโจ้ ต่อยอดวะ
อ๋อนะเขาจะออกยอด เขาจะต่อยอดหน้าแล้ง
เห็นไหม มัน ต่อยอดออกมาสวยเลย
นี่ต้นมะกอกน้ำวันนั้นเรามาแอบเก็บไปพวงหนึ่ง <laughs> เราชอบกินมะกอกน้ำ นี่
นี่ต้นจิกอยู่ข้างล่าง
เอามีต้นจิกอยู่ข้างล่างด้วยนะโอ้นะ
เราเห็นเขาจะใครๆเขาจะไม่รอดนะ
อันนี้ เอานี่ไงเชอรี่ป่า ออกแล้วเนี่ย นู่นนู่น นี่ไงเดี๋ยวเราโชว์ก่อน นี่เชอรี่ป่า อุ้ยสวยงาม
มีขนุนด้วยบางมีนะ มี
เอามันยังไม่สุกมันกินได้แล้วบ่นี่ นี่ดูเขียวๆ
นี่แหละมัน ชุ่มฉ่ำคอดี
อ๋อ
เรากินสุกมันก็หวานเฉยๆรสหวานเฉยๆเราต้องแบบนี้มันเป็นยา
วิตามินซี
ขับเสมหะนะ เรากินลูกแก่ๆมันขนาดนี้นี่เป็นยาเนี่ยขับเสมหะ ถ้าเราไม่ศึกษาเราก็ไม่รู้ว่ากินทำไมไม่หวานทำไมมันถึงเปรี้ยวกับ ไม่รู้เป็นยาบอก ยาทันใจมันจะอันนี้บอก
<laughs>
มันต้องมี รสชาติแปลกๆ
เอาทำไมอันนี้มีแค่นี้
ไหน
นี่
อ๋อก็ดูดิต้นมันเยอะ <laughs> มันแย่งอาหารกันกิน
<laughs>
แบ่งอาหารไม่ทั่วถึง นี่ไม่ใช่สุกเลยบอก ยัง
ได้หรือยัง
ได้แล้วถ้าเราจะตัด อันนี้ทำไมไม่เก็บเลย
วันนี้ยังไม่เก็บ <laughs> ดอกใหญ่มากเลยช่วงนี้นี่
นาแรงเนาะ
หน้าแล้งนี่ เรารดน้ำวันเว้นวันพอ
มะม่วงไม่รู้จะมะม่วงอะไรปลูกไปงั้นแหละ เอาเขากำลังออกดอก
ต้นตรงนี้นี่ออกดอกดีมากเลยนะเพราะคนเข้ามาชมหรือเปล่าเนี่ยหมากสีดาตรงนี้นี่
ยายจานมาชม
แบบมาดูเขาทุกวันอย่างนี้นะก็ชอบ
ประจำ เราชอบคนมาเดินใกล้
อืม
นี่ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอีก 2-3 วันเราค่อยมาเก็บไปปลูกให้มันแห้งๆก่อน
ต้นอะไรนะต้นถั่วพู
ถั่วผู้
ถั่วพู
ไม่ใช่ถั่วเมีย
<laughs> ถั่วผู้
ถั่วผู้
ถั่วเมีย ในตัวเมียอยู่ไหน
ถั่วเมียไม่มีถั่วแป๊บไง โน่นถั่วแป๊บทางโน่น
ถั่วแป๊บทางโน้น
นี่ เดี๋ยวเราเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อ
กำลังแก่ๆ
เดี๋ยวเราไปปลูกที่โน่นเริ่มจะ อันนี้แล้ว
มันมีเม็ดอยู่ข้างในบ่ เราไม่เคยเห็นตอนมันแก่เคยกินแต่ตอนมัน สดๆเขียวๆ
ม่วงเอ้ย
อันนี้ต้นข้างล่างนี่ก็จะเป็นเผือกใช่ไหมนี่
เขียวหวาน เรื่องดีเนาะ เอามาฟังจังมันน่ะนี่เห็นบ่มัน
มีเผือกด้วย
ถ้าปลูกหลุมหนึ่งนี่สารพัดเลย หลุมหนึ่งไม่รู้ว่าอะไรตัวอะไรฝังไปหลุมเดียว
ไหนเมื่อวานเอาเม็ดมะม่วงมาไว้ในตะกร้ารถ
โน่นเอาไว้ยัง
แล้วก็ อันนั้นหมากกระทกลก
ไม่ได้ทำอะไรหรอกช่วงนี้ รอดู
เราดูสถานการณ์น้ำก่อน
เราดูอากาศ
เราดูอากาศ
เราต้องศึกษาดินน้ำอากาศ ศึกษาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่ปลูกเอ้ย เรายังไม่ได้จังหวะ
นี่ไงต้นอันนี้เนี่ย
ไหน
มัน
เ
กล้วยอะไรนะตรงนี้นี่
ล็บมือนางของแม่ตั้ง
เล็บมือนาง
อันนี้ ถ้าดูมันออกลูกเด้อเนี่ย
อันนี้ทำไม มันไม่ลงแบบเหมือนกล้วยอย่างอื่น มันแบบว่า
เขาแย่งกันด้วยนะเขาไม่สมบูรณ์ด้วยเขาไม่ค่อยได้น้ำ
กล้วยอื่นหวีเขาจะอันนั้นนะเขาจะลงดินนะ นี่กล้วยเล็บมือนางก็มี
กล้วยนี้ที่เขาปลูกใส่กระถางเพื่อความสวยงามนะ
อ๋อ
กล้วยโชว์
เอาไว้โชว์เนาะ อันนี้ก็อยู่ข้างหน้าอยู่นี่
กล้วยได้ปลูก ปลูกใส่กระถางใส่อะไรสวยงาม เป็นกล้วยสวยงาม แล้วเราทำดีๆมันก็ไม่สวยงามนะลูกมันก็งาม แต่เราไม่ค่อย นี่ต้นมะม่วงนี่ปลูกง่าย ม่วงป่านี่
อันนี้ม่วงป่าเหรอ อ๋อ
อายุเป็นพันๆปี
เดี๋ยวเราจะ เราจองลูกมัน
ลูกมันกลมๆนะ
กลมๆเล็ก
ที่เขากินลูกดิบ
ๆ เดี๋ยวเราจะติดตามตอนต่อไป <laughs> ทำไมไปก่อน
ถ้าไม่ไปก่อน อันนี้ผักหวาน
แค่แค่จะ
ผักหวานอยู่ใต้ต้นแดง
เอ้าผักหวานฝั่งนี้ก็มี
นี่เราปลูกทั่วๆ นี่ นี่ ปีนี้ยังไม่ได้สั่งเม็ดเลย ไม่มีงบด้วย
อ๋อ ที่ว่าปีนั้นสั่งนั่นมาปลูก
เออ
อืม
นี่เราน่าจะสั่งมาอีก เพราะว่าเราจะฝังไว้ เพื่ออนาคตภายภาคหน้า ยังไงยังไงมันก็ต้องเกิด ถ้าเราฝังเม็ดนี้ เหน็บไว้
ไหน อันนั้นไหน
ครับ
คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวค่อยมาชมใหม่ <laughs> ว่ามันยังไม่หมด
EP ต่อไป
ติดตามตอนต่อไป
มีหลายขั้นตอนเนาะ
อืม
หมวดนี้จบก่อนแค่นี้แหละ